เฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่น
โดย
จักหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดเฮาก็บ่เคยเห็น
แม่นเนาะ
แล้วจักเพิ่นเป็นไผเฮาก็บ่ฮู้แล้วก็ชีวิตก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอีกชีวิตหนึ่งหั้นนะ
โดยแม่นเพราะว่า
เนาะ
หนึ่งมากะญาติว่าสิแม่นญาติพี่น้องเฮาก็บ่แม่น
อ้อ ก็บ่แม่น
เนาะ
จักเป็นไผก็บ่ฮู้อันนี้
โดยจักเป็นไผก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นอยากยื่นมือเข้ามาช่วยลูกเจ้า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ การมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยบ่เสียงก็สิเดินทางไปบ้านโคกสูงบ่เสียงสิเดินทางไปมื้อนี้พี่น้องเนาะก็คือ มีทางผู้ใหญ่ใจดีมอบหมายภารกิจให้บ่เสียงอีกแล้วพี่น้องเนาะพ่อสุขสวรรค์และก็แม่แก้วพรหมเกตพี่น้องเอ๋ยก็คือก่อนหน้ากับบ่เสียงก็ ไปมอบเงินให้เราจำนวน1 ล้านกีบให้เราน่ะพาลูกไปหาหมอพี่น้องเนาะโดยจากวันนั้นก็ได้คำตอบมาแล้ว ลูกเราก็ต้องไปผ่าตัดอย่างเดียวพี่น้องเนาะ โดยมามื้อนี้บ่เสียงก็สิเข้าไปหาครอบครัวเพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเอ๋ย โดยพอดีทางพ่อสุขและแม่แก้วพรหมเกตนี่เพิ่นก็ อยากซอยคนน่ะคือซอยให้เต็มที่เลยพี่น้องเนาะโดยจังไดก็ อีกรอบหนึงพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็เนาะให้เราน่ะพาลูกไปผ่าตัดให้แล้วเลยพี่น้องเนาะโดย จังใดก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อสุขสวรรค์และแม่แก้วพรหมเกตที่ไว้วางใจให้บ่เสียงได้เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ และก็ที่ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นก็บ่เสียงก็สิได้เดินทาง ไปหาครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะโดยกลับไปเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ๋ยว่าสิเป็นจังไดต่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปพบไปเจอกันอยู่บ้านเฮือนซานเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ นะโอเคพี่น้องเนาะ โดยตัวนี้ก็ บ่เสียงก็มาท่าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ไปหาอยู่หากินเนาะจักเพิ่นไปหยังบ่เสียงให้มีตู้เพิ่นไปนำมาให้ โดยมาถ่าก็ถือว่านานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เด้พี่น้องเอ้ยหากนมา อ้อผู้
รับจ้างดำไห้
<laughs> มาแต่ทางไหนเด้นี่เนาะ เนาะก็มื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีมา มอบภารกิจให้บ่เสียงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เสียงก็สิไปบอก ข่าวดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังไดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิตื่นเต้นหรือว่าดีอกดีใจแบบใดพี่น้องเอ้ย โดยโอ้ยเนาะ เอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดี
โด
สบาย
ย โดยสบายดีล่ะ
สบายดีมาก
ชื่อหยังนะอาเจ้านะ
ชื่อเพียงปาลิโมอะ
ปานิโมดเนาะ
ปาลิโม
ดูอันผู้นั้นได้สะคือนางอยู่เจพุ่น
นั่นน่ะฝนนี่
<laughs> เพิ่นจังอายเนาะผู้นั้นเนาะ โดยเอ้ยเนาะมาแต่ไสเนาะกินนี่ฮะ
ไปดำไห้ เขาจัดให้ไปดำไห้ซอยอยู่เทิงนี่
ลำไห้
ดำไห้
อ๋อลำไห้
ไปนำเขาให้
เขาดำไห้
อ๋อลำเข่าไห้
ดำเขาไห้เด้
อ๋อ โดยรับจ้างบ่เอ่ย
ไปรับจ้างเพิ่นเฮาบ่มีเลยเพิ่นน่ะรับจ้าง
แม่น ไปรับจ้าง เพิ่ นจ้างไปดำซอย
โดยเพิ่นจ้างวันเท่าไหร่เนาะนั่นน่ะ
50,000
วัน50
วัน50
50
โดย มื้อนี้ก็ได้50,000แล้วซั่นมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยอ้ายเนาะ อันมีตู้นี่เป็นญาติพี่น้องกับเจ้าบ่
เป็นอันพี่น้องแม่ตู้แล้วเป็นน้าสาว
อันเป็นยันหัวยันหางกันนั่นเอื้อยเพิ่นอันเอื้อยเพิ่นอันนี้เพิ่นเป็นน้องเอื้อยเพิ่นน้องแม่เพิ่นนี่
อ๋อ โดย
น้องคิงๆนั่นแหละ
คันจะว่าก็เป็นญาติพี่น้องกันเนาะ
เออ
แม่น
โดย บักหล่าเด้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้เจ้านะ เป็นจังไดล่ะคือบ่ไปโรงเรียน ฮะ
เจ็บ
เจ็บบ่
เจ็บแล้ว
อ๋อ
มันเหลืองลงเหลืองลงจอยตะกี้มันตุ้ยได้หน้าเต็มอมลำอยู่
โดย
เนี่ยมันจอยแล้ว ว่ามันยืนทางบ่แม่นแล้วมันเจ็บมันจูงอยู่เนาะ
จุง
จับคุยมันจูง
เจ็บปวดก็เลยหยุดซ้ำเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำ
ก็เลยหยุด
มันหมอเขาก็ให้อันนั้นก็ให้อันนั้น พักผ่อนเด้บัดนี้
หยุด
แม่ครูเขาก็ให้พักผ่อน
โดย
ให้พักผ่อนหมอให้ไป
กันเนาะเพิ่นก็โอ้ย ซีดผอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะตกกลางค่ำกลางคืนมาก็ยังเจ็บคือเก่าอยู่บ่เอ้ย
บ่มันเหี่ยวเด้
เจ็บ บัดเหี่ยวแล้วเจ็บ บัดเหี่ยวแล้วก็เจ็บลางเทื่อก็ไห้แหน่บ่ไห้แหน่ลางเทื่อก็ค้างว่าจั่งซี้
โดย
ลางเทื่อเจ็บก็ลุกย่างเจ็บ
เจ็บปวดแฮงก็เลยหยุดบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำบัดนี้เนาะ
แม่น
โดยเพิ่นเป็นคนแบบนี้บ่เอ้ย
เป็นเด้นี่
คนเฮาบ่เข้าในเมืองในนาจักเทื่อเฮาบ่ไปเสียอยู่แต่บ้านนอกอยู่แต่ทุ่งนา
อ๋อโดย
ไปอยู่ในบ้านห้วยก็ยังมีเวียกยังเข้าไปบ่มีก็บ่เข้า
มาถามเรื่องราวจักหน่อยเนาะ
เราบอกหมอเพิ่นไว้แล้วบอกอันท่านหมออยู่ในบ้านไว้แล้วเราแจ้งไว้แล้ว
อ๋อหมอ คือเพิ่นนัดไว้แล้ว
แม่น
โดยรู้จากวันนั้นที่เฮามาก็เพิ่นก็ยังรอนัดอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นว่าวันพฤหัสเพิ่นว่าให้ไป
โดยอ๋อวันพฤหัสนี่ก็มื้ออื่นแน่นี่เนาะ
มื้ออื่น
วันพฤหัสให้ไปโลดเพิ่นน่ะ
โดย ถามบักดาก่อนเนาะเจ้าอยากเศร้าบ่ล่ะ ฮะ
โดย
<laughs> เจ็บอยู่บ่ตอนนี้นะล่ะ ฮะเจ็บปวดอยู่บ่ตอนนี้นะ เอ้า คันบ่เจ็บก็ แสดงว่าไข้แล้วซะเนาะ
มันบ่ตันหูมันนี่แบบมันเหี่ยวมันแล่นลงมาตัน
แสดงเอาง่ายๆซะคือ ถ้าเวลาปวดเหี่ยวเนาะ
จั่งซั้น
ปวดเหี่ยวน่ะสิเจ็บปวด
แม่น
มันเจ็บได้มันตันเนี่ยเพราะมันเหนียวเหนียวเหนียวคือหมักมาหาอันนี้เด้
มัน หน่วยใหญ่นี่
หมักไส้ก็หอมหมักไส้เลยเนาะ
โดย
ใหญ่
อืม
เพราะว่าเขาบ่ผ่าตัดแบบมันตายมันแห้งนั่นแหละคือข้าวหอมนี่
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆลูก
ข้าวหอมนี่อายุ8 ปีตายนะ
อ๋อ
อันนั้นก็เขาเจ้าปัวเพื่อความสามารถยังตายอยู่เป็นผีใส่ปงแขมเนี่ย
โดย เฮาถามอีกนิดนึงเนาะคือ ถ้าพาบักดาไปผ่าตัดนี่ คือหายได้บ่เอ่ย
แม่นคือหายเลย
คือหายเลยเนาะ
ก็สิมันก็จังแหละน้องก็สิบ่เจ็บอีก ก็คือสิบ่เป็นอีกก็คือมันเบิดหน่วยใหญ่ๆคือออกแล้วก็คือสิเบิด
โดย
มันก็คือสิ
คันหมอว่าออกเลยคันตาผ่าออกแล้วมันแล้ว
โดย
หากมาให้คลำได้เพิ่นว่า
อ๋อต้องคลำของอยู่ของกินอีกบ่ตุ
คลำเพิ่นว่าบ่ให้กินอันนั้นเด้บึ้งบิ่งนะ
บึ้งก็บ่ให้กิน
กล้วยตานี
กล้วยเท่านี้ก็บ่ให้กินปี
คันกินแล้วเป็นคือเก่าเพิ่นว่า
กล้วยก็บ่ให้กิน
อ๋อโดย
นั่งดีๆ
นางยุบเจียลูก
นั่งดีๆเออ
สมมุติเนาะเฮาสิถามเอื้อยเด้อ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากเงินมาให้พาลูกเจ้าไป ผ่าตัดนี่ ความรู้สึกของเจ้านี่เป็นจั่งใด
ก็คือดีใจแล้วก็ตื้นตัน
ตื่นเต้นแน่
ตื่นเต้นเฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่น
โดย
จักหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดเฮาก็บ่เคยเห็นแล้วจักเพิ่นเป็นไผเฮาก็บ่รู้แล้วก็ชีวิตก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอีกชีวิตหนึ่งหั้นนะ
แม่นเนาะ โดยแม่นเพราะว่า
ชีวิตน้อย
หนึ่งมากะญาติว่าสิแม่นญาติพี่น้องเฮาก็บ่แม่น
อ้อ ก็บ่แม่น
เนาะ
จักเป็นไผก็บ่รู้อันนี้
โดยจักเป็นไผก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นอยากยื่นมือเข้ามาช่วยลูกเจ้า
แม่น
โดยอันนี้ก็หนึ่งปัจจัยนี่คือสำคัญเนาะ
แม่น
โดย เพิ่นก็ความสงสารเด็กน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นก็อยากช่วยเหลือ
แม่น
โดยทั้งอันพ่อกับแม่เพิ่นก็ ตั้งแต่เฮามามอบให้เงินเจ้าอัน1 ล้านมื้อนั้นแต่ก็ตามมาฮอดจนมื้อนี้เนาะเฮาก็สิมามอบเงินให้เจ้าพาลูกเจ้าไปหาผ่าตัด
โดย
โดยจนฮอดมามื้อนี้ก็เป็นทาง พ่อกับแม่เพิ่นก็ ถ้าอยากซอยแล้วเพิ่นอยากให้ซอยสุดๆเลย
โดย
หนึ่งมาก็ทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ บ่ได้ร่ำได้รวยหรอก
โดย
โดยเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเฮานี่แหละ
โดย
เพิ่นให้อีโตนเนาะ
โดยแต่ว่าเพิ่นด้วยความสงสาร
สงสารเด็กน้อยอันนี้ก็ทุกข์ยาก
แม่นตู้เอ้ย จังไดก็ มามื้อนี้เฮาก็สิมามอบเงินให้เจ้า แล้วก็ให้พาลูกเจ้าน่ะไปผ่าตัดเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
โดย บ่แม่นว่าเฮามอบเงินให้เจ้าได้
สิได้ซะ
บ่ไปแล้วบ่เสี่ยงเฮาสงสารลูก
โอ้ย
เจ้าคิดแบบนี้บ่
มีแต่คิดว่าอยากให้ลูกนี่เซาบ่อยากให้ลูกเจ็บ
อ๋อโดยเฮายันว่าเฮามอบเงินให้เจ้าปุ๊บเลย อย่าพอเฮามาพอแหละโดย
บ่ได้อันนั้นแล้วมีเงินได้ให้ไปได้ข่อยน่ะ
บ่เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะเพราะว่า
ว่าเออโอ้ยได้คุ้มให้ไปอยู่นี่นะว่าจะให้ไปมื้อนี้พอดีท่านหมอว่า
โด ย
บ่ได้ลงมื้อนี้นะเพิ่นว่า มื้ออื่นเพิ่นว่า
อ๋อ
อุ่นเอาก่อนเพิ่นว่าเจ็บก็ดีมื้ออื่นเพิ่นลง เพิ่นสิเฮาบ่รู้จักถีบจักแลนอันนี้เฮาเพิ่นแนะนำให้ ท่านหมอน่ะ
โดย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 
ท่านหมอก็ชื่ออันนางวันนี้ดอกผู้แนะนำให้ไปนะ ผู้สิเบิ่งสิแยงนะ
โดยโดยถ้าเอื้อยไปผ่าตัดนี่อยู่โรงหมอแขงใหญ่เลยเด้อเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยคือไปหม่องสุดเลยเนาะ
โดย
โดยอันไปผ่าตัดนี่นอนค้างคืนบ่เอื้อย
ค้างคืน
7 คืน 8 คืนเพิ่นเขาจะเอานอนเพื่อสิดีสิเศร้า
อ๋อโดยโดยก็แล้วแต่ตามร่างกายบักหล่าเนาะ
แม่น ก็
โดยโดย
แต่ว่า
บาดดี ก็ทายสะดวก จังซี่
คันว่ามันถ่ายเบาถ่ายเพียงนั้นหนักนั่นสะดวกเลยแม่นเพิ่นให้มาบาด
เพิ่นให้มา
โดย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 
ให้มาอยู่เฮือนเฮาแล้วมันยันว่าเงินค้ำบ่พอนี่
แม่นเนาะ
เฮาก็ขอมาอยู่เฮือน
โดยการใช้จ่ายอยู่โรงหมอโรงพยาบาลมันก็
เออแต่ยายมันหลายได้อยู่พุ่นเนาะ
มันแพง
ราคาสูงเนาะ
เตียงนอนเพิ่นก็แพง
โดยโดย
ผู้ไปเผาอันนี้ ก็นอนนำมื้อนั่นแหละดินจิมังแหละ
โดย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 
ได้นอนแต่เตียงแต่หมังอันนี้แหละ
โดยโดยจั่งใดก็ เฮามอบเงินให้เจ้าแล้วก็ที่เหลือเจ้าก็ ประสานต่อเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ให้พาลูกพาเต้าเจ้าไปผ่าตัดให้เรียบร้อย
โดย
เนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็จุดประสงค์ของทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ คือเว้าหั่นคือเฮาบอกเอื้อยหั่นแหละเพิ่นเห็นลูกเจ้านั้น เป็นนิ่วแล้วก็นึงมาก็เล็กน้อยด้วยความสงสาร
โดย
โดยถ้าเพิ่นอยากช่วยเหลือน่ะเพิ่นช่วยเหลือเต็มที่เลย
โดย
โดยโดย โดยเนาะมามื้อนี้ก็อันพ่อเพิ่นก็บ่อยู่อีกแล้วเนาะ
โดย
ไปทางใดเนาะพ่อเพิ่นมื้อนี้ก็
ไปป่าไปดงพู้นแล้ว
กินยา
โดยไปหาอยู่หากินอีกแล้วเนาะ
ไปหากิน โดยเมื่อวานนี้ก็ได้เฮ็ด มา2 โล
อ๋อ
เฮ็ดขมน่ะ
โดยโดย
ก็ 20,000
แม่ได้ บ่ซื้อพริกบ่แดก
โดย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 
คันเฮาบ่หามันก็บ่มี
เนาะไปซุมื้อเนาะพ่อเพิ่นก็บ่ได้หยุดได้หย่อน
โดย
บ่
ไปทุกมื้อทุกวัน โอ้ยโดยโดยโดย
บัดไปโรงหมอแล้วสิบ่ได้ไปหา
โดยโดยโดย
สิได้ไปนำเดียวกัน
โดย
แม่บุกเบิ่งลิงพ่อเฒ่า
บ่เชียงก็สิมอบเงินให้ บักหลาพี่น้องเอ้ยมอบให้แม่เพิ่นแล้วก็ทางแม่ตู้นำเนาะเป็นสักขีพยานนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่เชียงก็เอาแม่ตู้เพิ่นเข้ากล้องนำกันเนาะ โดยจังไดก็ การใช้จ่ายนี่เอื้อยว่า3 ล้านเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าเฮาสิมอบให้เจ้านั้น4 ล้านเด้อ
โดย
โดยอันไปการใช้จ่าย ญาติพี่น้องไปนำกันเนาะเพราะว่าไปนอนอยู่โรงพยาบาล
ค่ากิน
โดย
ก็บ่ฮู้ว่าสิกลับมามื้อใดเนาะ
โดย
โดยการใช้จ่ายก็อาจสิหลายอย่างอยู่เนาะ
จักแล้วเห็นเนาะ
โดย
โดยของกินของหยังนั่นแหละ หลายสิ่งหลายอย่าง โอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิมอบเงินจำนวน4 ล้าน กีบพี่น้องเอ้ยมอบให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะให้พาลูกเราไปหาหมอพี่น้องเอ้ย หาเอื้อยอะ
สบายดี
โดยเนาะ
ขอบใจหลาย
โดยโดย
ใจหลาย
โดยโดยบัดนี้ก็ สิพาลูกเจ้าไปหาหมอเมื่อใดเอ้ย
ว่าสิไปมื้ออื่นเนาะ
เอาไปมื้ออื่นเลยเนาะ
ไปมื้ออื่นนะไปนะมื้ออื่น
โดย ตื่นเช้ามาก็เตรียมข้าวเตรียมของก็พาลูกไปเลย
โดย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 
ไปหาหมอมื้ออื่นนี่ดีใจแล้ว
ไปหา ดีใจไปหาหมอดีใจบ่ลูกสิได้เซาแล้วเออดีใจแน่นะ
โดยโดย <laughs> เป็นยังไงล่ะ ใช้มองกล้องพี่
ดีใจบ่ลูก
เจ้าสิได้เศร้าเด้อบัดนี้เด้อเจ้าบ่ได้หาเจ็บให้ปวดได้บัดนี้
สิบ่เจ็บบ่ปวดนะบัดนี้
โดย จำแล้วว่าไว้เด้อเคย
หากดีได้อีโตนอยู่หากบ่มีเงิน
เดี๋ยวนะว่าสิมาหาเด้ออยู่ดอก
ดังดีๆแน่มึง
น้ำกล่องอะลูก
ฮะจังใดก็ได้รับเงินรับคำแล้วก็ มื้อนก็ไปพาลูกพาเต้าไป ทำให้เสร็จเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
โดยพาลูกพาเต้าไปผ่าตัดให้เรียบร้อย
โดย
โดยเดี๋ยวเฮาสิมา อัปเดตให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดย
ม
ว่าเป็นื้จังไดต่อเนาะ
ออื่นนี่ก็ให้ไปแหละ
โดย
โดย มื้อนี้ก็บ่เสียงก็มาก็ ลืมซื้อขนมข้าวต้มมาซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการเดินทางมื้อนี้ก็โอ้ไปเติมน้ำมัน เกือบ 3-4 ปั๊มเบิด
อันนี้แหละ ปั๊มได้ก็เปิดน้ำมันอย่างแท้
แม่น
หายเลย
ไปหลายปั๊มก็ ในนี้ก็จักสิไปฮอดไสจักว่าสิเบิดข้างทางบ่จัก โดย
นั่นแหละน้ำมันนี่ก็แพง
โดย
เฮ็ดนาก็จักสิได้เฮ็ดหรือบ่
น้ำมันก็แพงแล้วก็หาเติมก็ยากเดี๋ยวนี้ โดยเฮาก็เพิ่งเคยเห็น
ยากอีหลีน้ำมันปีนี้นะ
โดย สุดท้ายนี่ก็ เฮาสิขอตัวเดินทางเด้อบัดนี้เด้อ ฝากขอบบุญขอบคุณแล้วก็ฝากอวยพรอวยชัยให้ ทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นมอบเงินให้เจ้าภายในมื้อนี้เนาะแล้วก็ก่อนหน้าหั่น
โดย โดย
โดยเป็นเงิน เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศเพิ่นชื่อพ่อสุขสวรรค์ แล้วก็แม่แก้วพรหมเกตเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็เป็นคนบ้านพี่เมืองนอกเฮานี่แหละเป็นคนบ้านเฮาเองแต่ว่าเพิ่นก็ไปอยู่อัน
ไปอยู่พุ่น
แม่นอยู่เมืองนอกเนาะเพิ่นก็นานแล้ว
โดย
โดยจังใดก็ให้เอื้อย ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้วก็อวยพรอวยชัยให้แล้วก็ บอกเพิ่นว่าสิทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนาะต่อไปโดยเอื้อยอ่ะ
แล้วก็ขอบมุกขอบใจพ่อแม่ที่พ่อที่ใจดีกับแม่ที่ใจดีฝากเงินมาช่วยเหลืออัน เด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งแล้วก็ สิทำหน้าที่ที่ดี พาสิผู้อื่นสิพาลูกไปหาหมอ สิได้เซานะ
โดย
ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆขอบมุกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้อ
โดยเอื้อยเคยได้แบบนี้บ่เอ้ย
บ่
แต่เกิดมาบ่เห็นจักเทื่อ
โอ
บ่เคยเห็น
้โดยบ่เคยเห็นแบบจักเทื่อเนาะ
แล้วก็ โดย
บ่เห็น
โดยหนึ่งมาก็บ่ฮู้ว่า อันคันสิเว้าก็ญาติพี่น้องก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เพิ่นเพียงมาใจดีเด้เนาะ
โดย
ใจก็กว้างใจกว้าง
โดยก็ นี่แหละเฮาก็หนึ่งมา เป็นสะพานเนาะเป็นสะพานแล้วก็แม่เพิ่นก็ส่งมาหาเฮา
ให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนเด้อ
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดยโดย
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเป็นไม้แก่นบ่ให้หักบ่ให้โหงยเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
โดยโดยโดย
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
มีแรงเด้ขอบมุกขอบใจเอาเงินให้ลูกให้หลานน่ะ
โดยโดยก็ถือว่า สุดๆเด้อเนาะเอ้ยเนาะบ่เคยได้เคยเจอแบบนี้เนาะ
โดย บ่มีผู้สิมาใจดีบ่มีผู้สิมาหยวนมือมาซอยส่ำนี้จักเทื่อ
โดยโดย แม่น โดยคันสิเว้าก็ญาติพี่น้องก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นจักไผเป็น
โดยแต่ว่
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะน่ะ
จักเป็นไผ
าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเฮาเนาะ
เป็นจั่งใด
แม่นเป็นไผก็บ่รู้แหละหน้าตาก็บ่เคยเห็น
โดยโอ้ยเนาะโดยโดย
แต่เพิ่นก็ยังมีน้ำใจกว้างขวางกว้างส่ำกันกับแม่น้ำทะเลใหญ่ผืนใหญ่ๆนั่นน่ะ
โดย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  อ้ายเนาะจังใดก็มื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปแล้วบัดนี้เนาะล่ะเนาะไปทำหน้าที่
เพิ่นสิเดินทางไปหาหมอเนาะลูก
สิได้หายแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
โดยโดย
ดีใจบ่ลูก
ได้เห็นเมืองเห็นหน้าแต่บ่เห็นตลาดทะเลจักเทื่อเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดยโอเคเนาะสะเอื้อยเด้อ
เออ
โดยทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใน เดี๋ยวเฮาสิเข้ามาอัปเดตให้อันทางพ่อกับแม่อีกเทื่อหนึงเนาะ
โดย
มาอัปเดต อาการเป็นอยู่หลังจากผ่าตัดมาเด้อ
โดย
โดยโดยมื้อนี้ก็เฮาสิ ขอตัวลาเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดยไปแล้วบัดนี้เนาะ
สบายดี สำบายด
เออ
ี
โดยโดยโดย
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
สบายดีลูก
ไปก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าก็ดีเด้อผู้เอาเงินีเอาคำมาให้ก็
สบายด
โดย
ดีให้
โดยโดย
เจ้าอยู่ดีมีแรง จะมั่นจะยืนจะหังจะมีเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อบ่าวเอ้ยเจ้าก็ดี
โดยโดย ไปกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
โดยโดยไปเด้อล่ะเด้อโดย โอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงกะ ได้มอบเงินให้ทางครอบครัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเป็นเงินจำนวน4 ล้านกีบพี่น้องเอ้ย โดยก่อนหน้าก็คือทางแม่ของบักหลาเพิ่นก็ว่าการผ่าตัดการใช้จ่ายนี่3 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทาง ผู้ใหญ่ใจดีก็คือทางพ่อสุขสวรรค์และก็แม่แก้วพรหมเกต ให้เพื่อมาเลยพี่น้องเนาะเป็น4 ล้านกีบเพราะว่าการใช้จ่าย การผ่าตัดนี่บ่ฮู้ว่าสิออกมามื้อใดพี่น้องเนาะแล้วก็ ญาติพี่น้องก็สิไปหลายคนพี่น้องเอ้ย โดยทางแม่แก้วก็ได้เพื่อมาให้เลยเนาะ โดยจังใดก็มื้ออื่นเพิ่นก็สิพาลูกพาเต้าไป ผ่าตัดให้ที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะว่าบักหลาเพิ่นตอนนี้ก็ หยุดเรียน2มื้อแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าไปโรงเรียนบ่ได้เจ็บปวดแฮง พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตกกลางค่ำกลางคืนมาก็เหี่ยวก็ทรมานตอนนี้ถือว่าหนักสุดๆเลยบัดนี้เนาะโดยซึ่งท่านหมอเพิ่นก็นัดมาก็หลายมื้อแล้วแล้วก็มื้ออื่นก็เป็นมื้อนัดโดยพอดีบ่เสียงก็มามอบเงินให้เรามื้อนี้พี่น้องเนาะ โดยมื้ออื่นเราก็สิพาลูก ไปผ่าตัดให้ที่เรียบร้อยก็บ่เสียงก็สิแวะเข้ามาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่ใจดี เบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ให้การสนับสนุนและที่ไว้วางใจ บ่าวเชียง จังใดก็ขอให้พ่อสุขสวัสดิ์แม่แก้วพรหมเกตจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา ขอให้บุญและบารมีภายในมื้อนี้กลับไปปกป้องรักษาแม่และพ่อเด้อเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้รอดและปลอดภัยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็บ่าวเชียงก็สิขอตัวเดินทางบัดนี้พี่น้องเอ้ย จังใดก็มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวบ่าวเชียงสิเข้ามาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเทื่อหนึ่งเนาะ โดยจังใดก็มื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปกันเบิดสู่สู่คนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมคลิปบ่าวเชียงตลอดมา ว่าใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิขอตัวลาไปก่อน บัดนี้มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไปพ่อพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี